อาฮะ สวัสดีค่ะ อันมัวแต่เว้าหันมา เพราะว่ากล้องจักหมดไปก็เลย เพราะว่าเธออัด อันลิมิตการอัดหมดเท่านี้ ถ้ามันหมดก็หมดไปเนาะ กำลังคุยเพลิน อ่ะ กินกาแฟให้มันหมดก่อนค่ะ เว้าไปเว้ามากำลังอันเหลียว เพราะว่า เอ้า กล้องบ่ได้อัดแต่หึงแล้ว เพราะว่า อ้าว มีหมดค่ะเอ้ย ตุ๊กตาก็ได้ อันนี้ก็เว้าเรื่องความอันสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ มันเป็นธรรมชาติ ผู้บ่าวผู้สาวก็ไปจีบกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงอันตีข้าวว่างั้นเถอะปะ หลังโคกันหลังจากตีข้าวอันเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็มีการแต่งงมแต่งงานกันเกิดขึ้นว่างั้นเถอะปะ มันเป็นตามอัน ตามสมัยตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอ้ยก็มานั่งคิดก็มีความสุขไปอีกแบบเด้อค่ะ เพราะว่ารุ่นสมัยเอ้ยเพิ่นเป็นหยังเป็นสาวน้อยๆอยู่ สาวอันเด็กน้อยประถมเนาะค่ะเนาะ อันผู้บ่าวผู้สาวพอมาคุยกันก็บ่ฮู้จักความ แล้วก็ไปนั่งค้ำขางเบิ่งเพิ่นอยู่นะคะ <laughs> ไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็หัวแหละค่ะ หัวเอ้ย มีแต่หัวเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาเป็นวัยอันอินโนเซนต์ว่างั้นเถอะปะ อันนี้ให้ใส่ให้ฟังต่างได้ฟังคลิปกินกาแฟ บางครั้งอันเรื่องราวอันเก่าๆก็ทำให้เฮาอันมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ได้คุยให้ฟัง ได้เว้าให้ฟัง คันมันตัดไปแล้วก็ตัดไปเลยเด้อค่ะเด้อ เอ้ยละกินกาแฟบ่หมด เอ้ยละมาอันกดอัดต่อ อันนี้ก็อันว่าครึ่งๆกลางๆมันก็ไหลอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยมี มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งแม่นบ่คะ ตามแต่อัน เดี๋ยวนี้ก็เห็นแต่นำภาพเนาะค่ะเนาะ นำภาพเก่าๆ ที่ว่าเฮาไปเปิดเจอแล้วก็ เออ คือเห็นย้อนยุคไปก็มันเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้พันบ่มีแล้วค่ะ ไปเว้าแบบนี้เด็กน้อยวัยรุ่นก็บ่เข้าใจซ้ำ ถ้าไปเว้าว่าเอาขี้ควายมาเอ็ดลาน อันลานตีข้าวนี่ก็ <laughs> เอ่ยว่าเพิ่นน่ะ อัน โอ๊ย เจ้าตามลงเว้าไป ว่า มีหมดเลยค่ะ สมัยนั้นกับสมัยนี้มันก็ต่างกัน ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สมัยเหลือก็มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ อยู่ก็เหลือก็คือกัน เฮาก็ต้องทำตัวเองให้มันมีความสุขไปนำสิ่งที่ตัวเองทำแล้วสบายใจ บ่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ากันไปตามอันวิถีชีวิตเนาะค่ะ ก็แต่ละยุคแต่ละสมัยก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง เอ่ยว่าแม่นบ่ กินกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ เมื่อกี้พันบ่หมด ยังครึ่งถ้วยแล้วเอามาซดต่อหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กล้องก็พันจักเป็นเตอนะคะ เอา เอ้ย ก็พันไปลบแล้วมัน อัดไปอัดมาพันหยุดเนาะค่ะเนาะ ว่าลิมิต เอ้ยก็พันไปลบ เอ้ยก็ต้องไป